อาหารยังเหลือนะครับฝากขอบคุณพี่น้องจิตอาสา นี่จิตอาสาอสมนะครับอสมอสมในเขตเทศบาลใช่ไหมครับในเขตเทศบาลโอ้ท่านปลัดเทศบาลเป็นผู้หญิงเก่งมากเลยนะครับ
สู้ๆค่ะ
ขอบคุณท่านปลัดมากๆเลยนะครับ
ดีใจมากเลยค่ะ
ขอบคุณข้าราชการของเทศบาล
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณขอบคุณทุกภาคส่วนครับขอบคุณครับขอให้ท่านโชคดีครับ
ย่า ดีใจค่ะ
ครับพี่น้องที่รักและเคารพครับที่เหลือนะครับหลังจากนี้นะครับทั้งน้ำ
ดีใจมากเลยด้วยค่ะ
และกับข้าวนะครับ
ค่ะสามวันค่ะ
ขออนุญาตอย่างนี้ครับ
สามวันค่ะค่ะน้ำท่วมเข้าบ้านไม่ได้เลย
ครับพี่น้องที่รักและเคารพครับข้าวนะครับท่านนายกก็จะมอบให้กับพี่น้องเรานะครับก็ขออนุญาตว่าน้ำที่เหลือทั้งหมดนะครับ
ตู้เตียงไปหมดเลย แอร์ไปหมดเลยค่ะ ท่วม
ก็ขอว่า
ลงมา
เอาไปที่โรงเทศบาลเพื่อที่จะมอบให้กับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขออนุญาตอย่างนั้นนะครับ
หลังคาบ้านเลยอ่ะเสื้อผ้าใส่เลยยายอ่ะ เปียกหมดเลย
โอกาสนี้เย็นนี้นะครับขอกราบขอบพระคุณพี่น้องชาวปากช่อง
จ้า ดีใจมากเลยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
พี่น้องโรงสูบพี่น้อง ชาวสะพานดำที่รักและเคารพครับ
ดีใจมาก
น้ำหลังรถ
ที่ได้ช่วยพี่น้องชาวน้ำท่วม
พอเข้าเข้าไม่บอกแล้วทำไง
ก็ดีใจค่ะที่ได้มาช่วย ช่วยชาวบ้านที่น้ำท่วมค่ะ
เริ่มทำงานตั้งแต่กี่โมง
เอ่อพอรู้ข่าวห้าโมงเย็นเราก็เตรียมเลย เตรียมไปซื้อของซื้ออะไรมาเตรียมเตรียมพร้อมเพื่อวันรุ่งขึ้นเรามาทำกับข้าวมาแจก
เราทำตั้งแต่กี่โมง
ทำตั้งแต่ตีสามค่ะ
ทั้งหมดกี่คนอ่ะ
ทั้งหมดสิบกว่าคนค่ะ
วันที่ทำมา
ค่ะพันกล่องค่ะ
คือพร้อมตลอดเวลาถ้าขอ
พร้อมตลอดเวลาค่ะ ขอให้ได้ได้ยินเสียงกิ้ง เสียงกิ้งแล้วบอกช่วยทำกับข้าวหน่อย เอ่อแม่ครัว ครัวหลวงพ่อ พร้อมใจ ช่วยเสมอค่ะ
วันนี้ดีใจนะคะ ขอบคุณแม่ครัว แล้วก็ ทุกหน่วยงานที่มานี่ค่ะ ขอบคุณมากเลย ชาวปากช่องชุมชนโรงสูบ ไม่รู้จะพูดยังไงพูดไม่ถูกปลื้มใจมากเลย ที่พวกเราไม่ทิ้งกัน บ้านเราเนาะคนด่านรถคือกันเด้อคนคุณน้ำใสเด้อนี่เด้อ อะ โอ้ยรักแท้ๆเลยแหละหลวงพ่อคูณอ่ะใครจะไม่รักครัวหลวงพ่อคูณเด้อเนาะเอ
วันนี้วันนี้ได้กินข้าวหลวงพ่อ
อ โอ้วันนี้ได้กินข้าวหลวงพ่อเด้อพี่น้องบ้านเราเด้อ อร่อยอร่อยนะถ้าไม่ถ้าที่หลังอร่อยก็ส่งข่าวไปบอกเนาะ ถ้าว่าถ้าลูกสองมาเด้อ ลูกสองกับลูกสามมานี่เด้อคอยดูเด้อเอาไงถ้าไงจะส่งข่าวไปเด้อ <laughs> จะส่งข่าวไปหาหมวดนายก็ได้ นายกนกกนกพลชัยวีรพันธ์ที่เป็นตำรวจอยู่ ลูกศิษย์อยู่กับเตียงหลวงพ่อนั่นแหละเด้อ
ความเสียหายตรงนี้เยอะไหมคะพี่
เยอะค่ะ เสียหายหมดเลยค่ะ ทางโน้นหมดเลยบ้านท่วมหัวกันเลยค่ะ
กี่หมู่บ้านเนี่ย
นี่หมู่บ้านเดียวค่ะ ชุมชนโรงสูบ
ประมาณกี่หลังคาเรือน
ก็ ประมาณสองร้อยหลังคาเรือน
ท่วมถึงขนาดไหนคะพี่ โอ้โอ้โอ้ชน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 
เลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวนรกเรียกเอง
เห็นบอกเห็น เห็นคุณยายบอกไม่ยังไม่ได้เข้าบ้านกันเลย
ยังค่ะ ไม่ได้นอนสองคืนแล้วค่ะ
น้ำมันถึงไหนอะ
ก็ตะเวนช่วยเขาตลอดค่ะ ดูแลส่งข่าวให้ทางหน่วยราชการ ตรงนี้ต้องการความช่วยเหลืออะไร ตรงนี้ต้องการความช่วยเหลืออะไรค่ะ ก็ประสานงานกับทางจังหวัดด้วย ท่านผู้ว่าก็มาดู แล้วก็หน่วยพัฒนาของจังหวัดก็ลงมาสอบสวน หาหลักฐานไปแล้วค่ะ ว่าจะประเมินการช่วยเหลืออย่างไร ค่ะ วันนี้ก็พาประชาชนไปลงทะเบียนไว้แล้วค่ะ ค่ะ
แล้วคนที่ไม่ได้เข้าบ้านไม่ได้ตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนกัน
ก็มีที่พักให้ที่โรงเรียนรุ่งอรุณและมูลนิธิ ค่ะ มูลนิธิสว่างวิชาค่ะ เขาก็จะมีอาหาร มีที่พักให้ มีน้ำให้ทาน มีกาแฟให้ด้วย
มีที่หิ้ว
ดูแลอย่างดีค่ะ
หิ้วไหมแต่วันนี้ก็มีคนหลวงพ่อเอาข้าวมาให้แล้ว
ค่ะ โอ้ยวันนี้ครัวหลวงพ่อเอาเขามาให้เนี่ยบอกว่าดีใจมากๆเลยเด็กได้ยินว่ามาจากหลวงพ่อคูณโอ้ย คนบ้านเองได้นี่วะเนาะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
พี่เป็นคนจากกุศลเหรอคะ
กุดน้ำใสค่ะ
อ๋อชื่ออะไรคะ
ชื่อแอดค่ะ ถ้าชื่อเล่น ชื่อจริงๆก็คือกมลธนรัตน์ นามสกุลวีระพงษ์สุชาติ
อยู่บ้านไหนคะ
อยู่บ้าน อยู่ที่นี่เหรอคะ
ที่กุดน้ำใสอ่ะ
กุดน้ำใส ก็อยู่บ้านกุดน้ำใสเลยค่ะ ตระกูล ตระกูลวีระพงษ์สุชาติกับชัยวีระพันธ์ก็คือพี่กับน้อง อ่าลูกหลานหลวงพ่อ
ลูกหลานหลวงพ่อ
เพราะคุณแม่หลวงพ่อเป็นน้องสาวของคุณย่า ย่าเราเป็นพี่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอถ้าให้พี่เขากิ้งมา พร้อมเสมอ
ไหนบอกจะยกไปส่งไหนบอกจะยกไปให้
น้ำประปา